สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ช่อง MAYBOMESTATE ของเราพาทุกท่านมาชมที่ดินในโครงการกรีนวัลเล่เดี๋ยวไปชมภาพตัวอย่างก่อนเลยนะครับ เชิญครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบห้า ตารางวาครับ โดยตัวแปลงนะครับจะมีความกว้าง อยู่ที่ราวๆสามสิบ เมตรครับความกว้าง สามสิบ เมตร ความยาวเนี่ยครับจากเลคนะครับไปถึงข้างหน้าถนนเลยเนี่ยอยู่ราวๆเจ็ดสิบ เมตรครับผม ตัวหลังแปลงเนี่ยครับอันนี้คือทางทิศใต้ครับ ทางด้านโน้นที่เห็นภูเขาครับคือทิศตะวันตก นะครับ หมู่บ้านกรีนวัลเล่นะครับก็อยู่ทางทิศเหนือของตัวเชียงใหม่ครับการทางเข้าเมืองก็สะดวกสบายครับวิ่งเส้นถนนโชตนาเลยตรงยาวเลยครับก็จะถึงแยกข่วงสิงห์ละ และในอนาคตครับกรีนวัลเล่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่ากาดฝรั่งเกิดขึ้นอยู่ทางฝั่งตรงข้ามเยื้องๆเนี่ยครับจะมีกาดฝรั่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่จะสร้างบ้านนะครับก็ที่ผมดูเท่าที่ดูแปลงนะครับแปลงเป็นแปลงลักษณะของแปลงยาว ด้านหน้าอาจจะทำที่จอดรถก็ได้ครับส่วนตรงนี้ครับท้ายๆแปลงนะครับทางด้านนี้จะเห็นวิวเขาค่อนข้างชัดเจนเลย นะครับ เป็นวิวเขาที่สวยมาก
ในส่วนนี้ครับเป็นคลิปโดรนที่ผมบินอยู่ที่ความสูงประมาณ ห้า เมตรครับ เพื่อจำลองสถานการณ์เวลาที่คุณผู้ชมสร้างบ้านที่ความสูงสองชั้นครับ ที่ความสูงประมาณ ห้า เมตร แต่ท่านใดชอบบ้าน สาม ชั้นก็จะได้เทควิวที่สวยกว่านี้สูงกว่านี้นะครับ ทางทิศตะวันตกก็จะเห็นภูเขาอย่างชัดเจน
บ้านกรีนวัลเล่ครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือในกรีนวัลเล่เนี่ยจะมีสนามกอล์ฟชื่อว่าซัมมิตกอล์ฟคลับนะครับส่วนทางสนามกอล์ฟเนี่ยเขามีถึง สิบแปด หลุมเลยอาจจะเหมาะกับคุณผู้ชมที่ต้องที่ชอบการเล่นกอล์ฟ งานอดิเรกนะครับเพราะว่าเวลาเราตื่นเช้าเนี่ยก็ไปสนามกอล์ฟได้เลย แล้วก็ข้อมูลของหลุมกอล์ฟต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถดูเว็บซัมมิต กอล์ฟคลับได้นะครับว่าหลุมต่างๆหน้าตาเป็นยังไง การตียังไงนะครับ และสถานที่ใกล้เคียงของกรีนวัลเล่นะครับมีมีแมคโคร แมคโครเนี่ยมีของใช้เยอะแยะอยู่แล้วลูกค้าน่าจะทราบกันดีและถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินจริงๆอ่ะมีโรงพยาบาลสันทรายอยู่ใกล้ๆแค่นี้นะครับหรือถ้าไม่เจ็บป่วยหนักก็ไปโรงพยาบาลกรุงเทพก็ได้ครับเดินทางไปค่อนข้างที่สะดวกเลย ระหว่างทางครับจากเส้นโชตนาเนี่ยครับเข้าเมืองเนี่ยจะผ่านทั้งโรงพยาบาลนครพิงค์ผ่านทั้งปั๊มน้ำมันมากมายผ่านศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ
และเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
และธงกรีนวัลเล่นะครับเป็นหมู่บ้านดังนั้นมีค่าส่วนกลางนะครับค่าส่วนกลางจะตกที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าหมู่บ้านนี้มีการดูแลค่อนข้างดี
และอีกอย่างที่บอมชอบนะครับ เห็นแปลงรอบๆไหมครับ ยังไม่มีการปลูกสร้างบ้านแต่อย่างใด แต่ว่าทางโครงการก็มีการตัดหญ้าเพื่อให้ความสวยงามภายในโครงการครับ ในส่วนนี้บอมชอบมากเลย
เพื่อนบ้านในนี้ส่วนมากก็จะเป็นบ้านที่มีหลังขนาดใหญ่นะครับบ้านที่ติดเลคครับติดน้ำอย่างเงี้ยครับจะเป็นหลังใหญ่เกือบทั้งนั้นเลยครับ
ตรงนี้เป็นถนนตรงหน้าแปลงที่ดินนะครับ มีขนาดกว้าง รถสวนกันได้สบายเลยครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับดูว่าตรงที่ดินแปลงนี้ครับมีแอปต่างๆเข้าถึงไหม อย่างแอปแรกนะครับผมจะเปิดก็คือ แอป ไลน์ แมน นะครับ ไลน์ แมน สั่งอาหาร มีร้านค้ามากมายครับนี่ผมเปิดให้ดูเลยนี่ครับเยอะแยะ แอป ไลน์ แมน ผ่านนะครับโอเคต่อไปแอป Food Panda มีอะไรบ้างโอ้ของกินเยอะเหมือนกันนะครับ Food Panda ที่นี่ และต่อไปเมื่อกี้อะไรนะ ไลน์ แมน Food Panda ต่อไปเป็นแอปเอา Grab ก่อนแล้วกัน นี่กดร้านใกล้คุณ เอาของกินเยอะครับ สุดท้ายที่เด็ดสุดเลยที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากคือแอป เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ นี่ครับสามารถสั่งซื้อของได้เดี๋ยวผมปักหมุดให้ดู แค่ขายอยู่จะส่งเลือกที่อยู่เอาที่นี่เลยปั๊บ เนี่ยครับสั่งซื้อของเซเว่นได้ค่อนข้างสะดวกมากเลยครับอย่างเงี้ยและสุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตสรุปนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้คือที่ดินมีขนาดที่ห้าร้อยยี่สิบห้าตารางวา หน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ตัวแปลงมีขนาดความกว้างอยู่ที่ราวๆสามสิบเมตรความลึกอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรด้านหลังติดเลคของทางโครงการนะครับถ้าวิวภูเขาเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากสร้างบ้านสักหลังแนะนำให้สร้างประมาณท้ายๆแปลงนิดนึงเพื่อเทควิวภูเขาในส่วนนี้นะครับท่านใดที่สนใจซื้อที่ดินในเชียงใหม่นะครับในโซนกรีนวัลเล่หรือที่ไหนก็ตามสามารถสอบถามมาที่ทางเรา MAYBOMESTATE ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูที่ดินที่เหมาะสมกับท่านเลยและสามารถโทรติดต่อติดต่อนัดชมและสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม สอง ครับและคุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับมีความเห็นอย่างไรกับที่ดินแปลงนี้สามารถแสดงความเห็นที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวบอมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับและก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดติดตามทางช่อง MAYBOMESTATE ของเรานะครับจะได้ทราบข้อมูลทั้งที่ดินทั้งบ้านในเชียงใหม่นะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
แล้วถ้าบอมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ